เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากช่วงที่แล้วนะครับเราไปชมบ้านโมบายโฮมที่มีการขนย้ายปั๊บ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 ติดตั้งไวภายใน1วันเสร็จ ช่วงนี้ครับเรามาดูอีกลักษณะหนึ่งของคุณโอเขาเรียกว่าบ้านแบบนี้เรียกว่า
สมาร์ทโฮมครับ
บ้านสมาร์ทโฮม
ครับ
แล้วมีใครมา smart อยู่ตรงนี้ครับ <laughs> คนนี้
ครับอันนี้เป็นวิศวกรสาวเป็นผู้จัดการ ฝ่ายสมาร์ทโฮมประจำไซต์งานที่แก่งคอยครับสระบุรี
อ๋อวันนี้เดินทางมาชัยนาทเพื่อมา
อ่า ครับ
อธิบายสมาร์ทโฮมเลย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คุณ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุพรรษาชูจันทร์ครับ
มีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อเทียนค่ะ
อ๋อคุณ
เทียน
เทียน
ค่ะ
มีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ อ๋อก็เป็นวิศวกรดูแลเรื่องสมาร์ทโฮม
ครับ ใช่ครับ
สมาร์ทโฮมคืออะไรครับคุณเทียนครับ
ก็คือบ้านที่เราไปสร้างให้หน้างานลูกค้าค่ะซึ่งบ้านเนี่ยลูกค้าสามารถออกแบบได้เลยเราทำให้ตามดีไซน์ลูกค้าเลยว่าอยากจะได้บ้านขนาดไหนทรงไหนกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเราก็สามารถควบคุมราคาให้ลูกค้าได้ด้วยตรงนี้
อ๋อหมายถึงว่าผมมีที่ดินอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
แต่ผมไม่ได้เอาโมบายโฮมแบบเอามาตั้ง ผมอยากได้ใหญ่กว่านั้น มาดูสิสมมุติผมเรียก
ค่ะ
วิศวกรคุณเทียนครับมาดูให้หน่อย
ค่ะ เรา
ออกแบบให้ผมตรงนี้เลย
ได้เลยค่ะเราก็จะดูว่าพื้นที่ลูกค้ามีเท่าไหร่แล้วก็ขนาดที่จะสร้างบ้านเนี่ยได้เท่าไหร่ก็คือทำให้ตามขนาดลูกค้าตามพื้นที่บ้านได้เลยอะค่ะ
อ๋อก็คือ บ้านสั่งทำ
ใช่
คล้ายๆแบบชี้เอาตรงเนี้ยเดี๋ยวจะเอาห้องนอนตรงนี้นะ
ใช่
ชั้น2มีแบบนี้แบบนี้กี่ห้อง
ค่ะ ค่ะ
เราก็จัดสรรตรงนั้นเลยตามพื้นที่เลย
ได้เลย ค่ะ
เขาเรียกว่าบ้านสมาร์ทโฮม
ค่ะ
โอ้โหหลังนี้กี่ห้องกี่อะไรยังไงครับคุณเทียนครับ
หลังนี้เหรอคะก็4ห้องนอน4ห้องน้ำค่ะแล้วก็มีข้างล่างที่ทำเป็นออฟฟิศอะค่ะแล้วก็มีห้องครัว
เฮ้ย4ห้องนอน4ห้องน้ำ
ครับ
มันจะห้องน้ำเยอะไป
ค่ะ
นอน4ห้องนอน4ห้องน้ำข้างล่างกั้นเป็นออฟฟิศได้ด้วย
ครับ
ใช่
แบ่งพื้นที่เป็นออฟฟิศห้องครัว
ค่ะ
ห้องนั่งเล่นมีสนามหญ้าหน้าบ้าน
ค่ะ
มีแกะ3ตัวยืนยิ้มกันอยู่มีครบหมดเลย
ค่ะ
ราคาขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
หลังนี้อยู่ที่1,900,000ครับ
คุณโอฮะ 1,900,000
ครับ
โหดูจากหลังนะฮะ คุ้ม ถ้าเกิดเป็นบ้านปูนน่ะจะราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดเท่ากันสมมติว่าเท่ากันอย่างเงี้ย
ต้องมีประมาณ2.5 ล้านถึง3 ล้านนะครับหลังนี้
ตีไว้3 ล้านผมว่าถ้าบ้านปูนบานแน่
ครับ ครับ
ใช่ไหมช่างหนีอีกเปลี่ยนช่างอีก ตีไปสัก3 ล้านอันนี้
ครับ 1,900,000ครับ
อ่ะผมให้ค่าขนม อีก100,000
ครับ
ห่างกันล้านหนึ่งเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ได้บ้านโอ้โหหลังขนาดนี้นะ โอ้โหแล้ว วัสดุอุปกรณ์เป็นไงครับวิศวกรครับหลังนี้
ก็ สมาร์ทโฮมอะค่ะก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะแล้วก็วัสดุส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะคะทั้งไม้ฝาแล้วก็สมาร์ทบอร์ดนะคะด้านในก็จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ทั้งหมดส่วนวัสดุต่างๆที่ลูกค้าอยากได้เพิ่มเช่นอยากเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมหรือว่าด้านล่างจะเป็นอิฐมวลเบาอะค่ะเราก็สามารถทำได้หมดเลยเพราะว่าอันนี้คือ ลูกค้าเนี่ยสามารถดีไซน์ได้เองทุกอย่างเลยค่ะทั้งวัสดุแล้วก็ดีไซน์บ้านด้วย
อ๋อนอกจากผมต้องการไอ้นั่นไว้ตรงนี้ผมยังเลือกวัสดุเองได้ด้วยแต่เราอาจจะมีวัสดุพื้นฐานให้ก่อน
ได้ ใช่ก็คือโครงสร้างเหล็กกับไฟเบอร์ซีเมนต์
ปึ๊บเสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้เป็นกระเบื้อง
ค่ะปูกระเบื้องได้
ตรงนี้ผมอยากได้ไม้จริงตรงนี้ไม้ปลอมตรงนี้
ค่ะ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
ข้างล่างผมจะกั้นผนังแบบนั้นแบบนี้ได้หมดเลย
ได้ค่ะ
ระบบไฟฟ้าประปาเป็นไงฮะหลังนี้
ก็น้ำไฟภายในบ้านเราก็เดินให้เรียบร้อยค่ะสุขภัณฑ์แล้วก็บ่อเกอะเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ
อ๋ออันนี้แล้วผมเลือกสุขภัณฑ์มาเองก็ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
โอ้โหสนุกจริงๆฮะบ้านหลังนี้ มันนะเวลาทำบ้านแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้มีโอกาสคิดอ่ะสมมุติว่าเราไปซื้อบ้านที่เขาจัดไว้แล้วอ่ะ
ค่ะ
มันหมดโอกาสคิดนะคุณโอนะ
ครับครับ
มันไม่ได้คิดอ่ะเดินไปถูถ้าชอบก็ไม่ชอบก็ต้องจำใจเอาแล้วเงินมีเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้สลับได้สนุกเลย
ครับ
เวลาสร้างนานไหมฮะหลังนี้
ก็เบื้องต้นเนี่ยค่ะก็ตั้งแต่25วันขึ้นไปถึง2เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าย2 เดือนเอง2 เดือนนี่ เมื่อพูดภาษาชาวบ้านเรียกตดไม่ทันหายเหม็นนะ ตดจะไม่ทันหายเหม็นได้บ้านราคาเทียบเท่ากับบ้านปูน3 ล้าน2 เดือน
ครับ
ขอให้มีที่ไว้เลยมีที่ไว้เท่านี้2 เดือนจบเลย ส่วนใหญ่ที่ส่วนใหญ่สักกี่ตารางเมตรนะส่วนใหญ่ที่เขาหลังเนี้ยที่เขามีที่กัน
ปลูกบ้านหลังนี้ได้ต้องมีพื้นที่ประมาณ50ตารางวาครับ
ก็คือครึ่งงาน
ครับ
อ๋อคือ
ก็เท่ากับบ้านจัดสรรทั่วไป ในกรุงเทพ
ทั่วๆไปเขาก็มีพื้นที่กันให้กันเท่านี้นะ
ใช่ ครับก็
50 ตารางวา
ครับก็ปลูกบ้านหลังนี้ได้แล้ว
มีสวนด้วย
ครับก็จะเหลือพื้นที่สวนเล็กน้อย
อ๋อโอ้โห น่าสนใจเอ้าเดี๋ยวยังไงพาทัวร์หน่อยพาชมหน่อยว่าบ้านหลังนี้มีอะไรตรงไหนบ้างอ่ะเชิญครับเชิญครับ
ครับ ครับเชิญครับ
ชมหน่อยชมหน่อยชมหน่อยไป โอ้นี่ขึ้นมา ชั้นเขาเรียกอะไร ระเบียงของชั้นบนโอ้โห กว้างขวางใหญ่โตหรูหรา มีห้องข้างบนนี้เป็น3ห้อง
ครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำครับข้างบน
แยกกันคนละ ห้องน้ำเลยก็ได้
ครอบครัวเลยใช่
ซึ่งก็สามารถแบบพัก เป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้หรือว่าจะมีครอบครัว1 2 3พ่อแม่ลูกเขยลูกสะใภ้
ครับ ครับ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
โอ้โหความแข็งแรงนี่คุณผู้ชมครับแข็งแรงจริง แข็งแรงขนาดไหนครับวิศวกรครับหลังนี้ครับ
ก็โครงสร้างที่เราออกแบบมาเนี่ยค่ะก็คือสามารถรับน้ำหนักได้ถึง600-700กิโลนะคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบลูกค้าอยากได้จะตั้งอ่างน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถออกแบบโครงสร้างให้รับน้ำหนักได้ถึงเป็นตันได้อะค่ะ
ตันต่อตาร
ใช่ต่อตารางเมตรค่ะ
างเมตร
ใช่
อ๋อถ้าเกิดผมต้องการแบบ ขนของขึ้นมาเยอะๆของประดับผมเยอะอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็สั่งได้เลย
ได้ค่ะ
วิศวกรออกแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปรับขนาดวัสดุ
ก็ออกแบบโครงสร้างให้ ค่ะ
ออกแบบได้เลย นอกจากแข็งแรงแล้วมันมีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมฮะคุณโอฮะอันนี้
จุดเด่นของสมาร์ทโฮมนะครับ บ้านโครงสร้างเหล็กของเราครับสามารถรองรับ แรงการสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้ถึง7ริกเตอร์
ไอ้แผ่นดินไหวสมมติว่าอยู่ใกล้ๆทางเหนือด้วยนะ
ครับ
นู่นเลยฮะทางพม่าฮะจุดศูนย์กลางที่
ครับ
พม่าสั่นมา8 7 8 ลิตรสบายอยู่ได้
ได้อยู่ได้ครับ
พอโอ้โห8มันไม่ใช่น้อยๆนะ
ครับ
7-8 ลิตรนี่คือแบบโอ้โหเสียหายมหาศาล
ครับถ้าเป็นบ้านตึกก็พังเลยครับ
โอ้โหอันนี้คือยังอยู่ได้
ใช่ครับ
อันนี้คือเราไปได้เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนวัตกรรม
นวัตกรรมตัวนี้มันจะมาผสมมาจากญี่ปุ่นกับอเมริกาครับที่เราเอามาผสมกันผสมผสานการออกแบบ แล้วก็ดึงวัสดุที่มีในบ้านเรามา
อ๋อ
ใช้ ให้ราคามันถูกลง
เพราะทางนู้นทั้งญี่ปุ่นอเมริกานี่เขาแผ่นดินไหวของเขาเรื่อย
ครับ
อ๋อมันก็เอา เขาเรียกอะไรหลักการทางวิศวกรรมเขา
ครับ
มาใช้ซึ่งอันนี้มันเป็น
ครับ
คือเรียกอะไรเป็นความรู้ที่จะต้องไปศึกษามาไปเรียนรู้มา
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มาปรับใช้กับวัสดุบ้านเรา
ครับ
สังเกตว่าชั้น2นี่ปูกระเบื้องเนียนๆเลย แสดงว่าทำได้เหมือนบ้านปูนสิ
ทำได้ค่ะก็ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะสามารถปูกระเบื้องหรือว่าจะปูแผ่นพื้นอะไรอย่างเงี้ยทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
หินอ่อนได้หมดเลย
ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าความแตกต่างเรื่องของเขาเรียกอะไรราคาที่มันต่างกัน อันนี้เขาเรียกว่าตีซะกลมๆ2 ล้าน
ครับ
บ้านปูน3 ล้าน ใช้ของที่อยากจะตกแต่งอะไรเนี่ยเหมือนกันได้หมดเลย ประหยัดกว่าอีกเวลาในการสร้างประหยัดเงินประหยัดเวลา งบผมตั้งไว้ ของทั่วนี่หนีได้ไหม บานไหม
ก็ไม่บานปลายค่ะก็คือราคาเนี่ยตกลงกันวันทำสัญญาเท่าไหร่ก็จบที่เท่านั้นเลยเราก็ทำทุกอย่างลูกค้าแค่รออยู่บ้านก็เข้าบ้านอยู่ได้เลยอะค่ะ
ไม่มีแบบไปถึงเอ๊ะคุณอั๋นครับมันกระเบื้องมันต้องเพิ่มนะตอนนี้วัสดุมันเพิ่มอะไรอย่างงี้มีไหม
ไม่บานปลาย ไม่ค่ะก็คือจบเลยเราทำให้เป็นบ้านที่คุยกันไว้เลยอะค่ะ
จบเลยนะ แต่บ้านปูนส่วนใหญ่ครับคุณโอครับ
ครับ
แม่เสาเข็มยังไม่เสร็จเลยฮะเขาเรียกโครงสร้างบานแล้วครับเหล็กขึ้นฮะ คนงานค่าแรงขึ้น โอ้โหอันนี้คือข้อแบบเขาเรียกอะไรข้อพิเศษ
ครับ
ข้อดีของเขาเรียกสมาร์ทโฮม
ครับ
อันนี้มันเป็นการออกแบบมาสำหรับรองรับ เขาเรียกอะไรอนาคตเลยหรือเปล่า
ครับ มันเรียกง่ายๆสมาร์ทโฮมเราอะอ้างอิงมาจากระบบ modular ครับ
modular ก็คือ
ครับมันเป็นการ หลักๆง่ายๆเลยนะครับก็คือมันจะใช้วัสดุ ให้สิ้นเปลืองน้อยที่สุด นะครับตรงเนี้ยมันทำให้เราสามารถ จำกัดต้นทุนได้ มันถึงไม่สิ้นเปลืองอะครับแล้วก็ไม่บานปลายใช่
ไม่บานปลาย อ๋อมันมี concept มันมีหลักการยึดหลักไอ้
ใช่ครับ
modular นี่ไว้
ครับครับ
ว่าควบคุมที่วัสดุ
ครับ
ค่ะก็จะแบบไม่มีของวัสดุเหลือเศษเลยอะค่ะเราคำนวณมาพอดีอะค่ะ
อ๋อคือมันเอาไปเข้าโปรแกรมในการคำนวณด้วยหรือเปล่าถ้าพูดแบบง่ายๆสมมติมีถ้าเกิดเป็นบ้านปูนเนี่ยก็กะไม่ถูกว่าจะใช้ทรายกี่คันรถอะไรเงี้ย กะงงๆเกินมั่งขาดมั่งทรายเหลือเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่
ครับ ใช่ครับใช่
ซื้อยิบซื้อย่อยหรือไม่มาเหลือเกินทรายกองเหลือเกินไม่รู้ทำอะไร เอาไปยัดกระสอบขาย อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คือควบคุมโดยเขาเรียกหลักการ
ครับ ครับมีวิศวกรคำนั่งคำนวณนะครับว่าจะใช้อะไรเท่าไหร่ แต่
แสดงว่าไอ้เศษวัสดุเหลือกองมาเดินทึกอันนี้จะน้อยมาก
น้อยมากครับใช่
อ๋อมันก็เลยทำให้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ในการใช้วัสดุแต่ละชิ้น
ครับ
โอ้ฉลาดสมาร์ทโฮมแท้ๆ เอาสักหลังไหมครับคุณผู้ชม2 ล้านครับเก็บไว้ฮะแล้วจะได้หลังนี้ครับอ้าวเดี๋ยวพาไปดู ห้องนอนสักห้องดีกว่านะคุณโอนะคุณเทียนเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
โอ้โห มีระเบียง นี่ก็สามารถชิลได้นะ
ครับ เชิญเลยครับ
โอ้ โอ้โห ห้องนี้ครับ บรรยากาศ หรูหรามีระดับ แบบคล้ายๆเป็นห้องเหมือนระดับบ้านจัดสรรในหมู่บ้านเลยนะคุณโอนะ
ครับ ครับ
โอ้โห จัดอันนี้เฟอร์นิเจอร์จัดเข้าที่เข้าทางเลยโทนสี modern เลยแหละเขาเรียก modern เลย โอ้โหแน่นอนจริงๆ ทีนี้เราจะตกแต่งเพิ่มได้ไหมครับวิศวกรครับคุณเทียนครับ
ทำได้ค่ะก็คือสามารถเพิ่ม built in ได้แล้วก็ผนังเนี่ยค่ะก็สามารถแขวนติดแอร์มีทีวีแขวนก็ได้หรือว่าเป็นติดม่านอะไรอย่างเงี้ยทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋ ก็คือเหมือนคิดซะว่ามันเป็นบ้านปูนไหม แล้วก็อยากจะทำอะไรก็ทำกับมันเลย
ค่ะก็ ใช่ก็ทำได้ค่ะคือ
ทำได้เลยใช่ไหม อ๋อแสดงว่าตอนคนเป็นเจ้าของบ้านก็ไม่ต้องไปยึดติดว่าโครงสร้างเป็นเหล็กแต่อย่างนี้อย่างนี้เปล่าบอกวิศวกร
ครับ
ผมจะบิ้วตู้เสื้อผ้าอย่างนี้ บิ้ว ห้องพระบิ้วหิ้งพระบิ้วเตียงบิ้ว ทำอะไรได้หมดเลย พื้นจะลงหินอ่อนปาเก้ขัดมันอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ หลังนี้ครับน่าสนใจมากดูจากห้องนี้ แม่ใช้ได้ทีเดียวเตียงเริ่มเทิมอยู่ได้สบาย ถือว่าห้องใหญ่มากไซส์เท่าไหร่นะครับห้องนี้ครับวิศวกรครับ
อันนี้4x6
ครับ
4x6 เลย
ครับ
เพราะว่าห้องทั้ง3ห้องห้องนี้จะใหญ่สุดหน่อย
ใช่
อ๋อเป็นห้องนอนหลักห้องนอนใหญ่2ห้องที่เหลือก็จะมีความคล้ายกันแบบนี้แหละแต่ว่าจะ
ค่ะ เล็กลง
เล็กลงเพราะว่าเราเสียพื้นที่ระเบียงเดินไปหน่อย
ใช่
อ๋อน่าสนใจมาก คุ้มคุ้ม นะ เจ๋งจริง ไอ้พวกนี้เราก็สามารถแต่งได้
ได้ครับ
เขาเรียกอะไรนะฮะ
อันนี้เรียกหยดน้ำอะครับ
อ๋อลายฉลุลายไทยเนี่ย
ใช่ครับครับ
แต่งแบบล้านนาก็ได้
ได้ครับ
แต่งแบบ กรุงศรีก็ได้
ใช่
<laughs> แล้วแต่ใช่ไหม โอ้ใส่รังรินได้ไหมฮะโอ้โหคลาสสิกอยากได้รังรินแบบโบราณ สมาร์ทโฮมสีส้มสดใส บ้านทรงจั่วขนาด 12x8 ตารางเมตร ยกสูง 250 เซนติเมตร ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องเก็บของ 1 ห้องพระแหมสวยหรูด้วยระเบียงหลังบ้านเอาไว้ชมวิว ระเบียงหน้าบ้านสำหรับนั่งเล่น ใช้วัสดุไม้พื้นคุณภาพดี พร้อมเทพื้นปูนใต้ถุนรอบบ้านสำหรับจอดรถ หลังนี้ก็เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ครับ ในราคาเพียงล้านกลางๆเท่านั้นเองครับ สมาร์ทโฮมสีน้ำตาลครับ บ้านทรงปั้นหยาประยุกต์ใต้ถุนสูง หลังคาเชอร่ายูสเลตขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ หลังนี้เพิ่มระเบียงหน้าบ้าน ขนาดพื้นที่กว้างขวางสำหรับรับแขก หรือว่าจะชมวิวในมุมสูง เหมาะสำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศ หลังนี้ราคาเบาๆครับ ไม่ถึงล้าน สมาร์ทโฮมบ้านแฝดทรงปั้นหยาครับ ใต้ถุนสูง 2.5 เมตร ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก เพิ่มระเบียงชมวิวหลังบ้านขนาดใหญ่ และก็มีระเบียงหน้าบ้านสำหรับนั่งเล่นแหมหลังนี้เหมาะสำหรับเป็นบ้านสวนซะจริงๆครับ หรือจะสร้างเพื่อเป็นบ้านพักอาศัยในพื้นที่ที่เสี่ยงกับน้ำท่วมก็ดีไปอีกแบบนะครับ ชิวๆครับหลังนี้ไม่ถึงล้าน